ติ๊กตอกติ๊กตอกคือล่าสุดนะคะ ไรมิโกะคือมีลูกแล้วนะคะทุกคนดูดิ <laughs> น่ากลัวมากๆเลย เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้คือใครนะติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนลองคิดดีๆนะคะว่าปอน่ะเคยลงผู้หญิงคนนี้ไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่ใช่ชุดนี้นะคะ ลองคิดดูนะคะว่ามีคนไหนบ้างนะที่มีผมสองสีแล้วก็เป็นสีแดงกับสีขาวนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะคิดไม่ออกนะคะเดี๋ยวปอจะขึ้นคลิปเก่าให้ดูเลยนะคะว่าปอเนี่ยเคยลงใครไปแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้คือน้องไรมิโกะนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะจริงๆแล้วนะคะปอเนี่ยแอบมาเจอ mod นี้นะคะอยู่ใน mod ของโอปอที่มันนานมาแล้วนะคะคือเหมือนกับว่าน้องไรมิโกะเนี่ยเขาก็ใส่ไว้ให้นะคะแต่ปอเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะเพิ่งจะมาเห็นก็คือวันนี้เลยค่ะก็เลยหยิบมาเล่นให้น้องสักหน่อยแล้วกันนะคะคือต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของสาวคนนี้นะคะคือเป็นสีแดงและสีขาวนะคะแล้วก็ผมของนางนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะช่วงปลายผมเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์นะคะสีแดงออกอ่อนๆหน่อยนะคะทุกคนค่ะแต่เพื่อนๆค่ะดูที่ถุงเท้าของน้องนะคะเห็นไหมคะว่าจะมีทั้งสองสีเลยนะคะก็จะมีสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะแล้วก็มีลายคาดตรงกลางด้วยนะคะแล้วก็โบผูกผมด้วยจ้าซึ่งถ้าให้เทียบกับคลิปที่แล้วนะคะปอว่าน้องไรมิโกะเนี่ยสวยพอๆกันเลยนะคะเพียงแค่ว่าชุดนี้นะคะจะเป็นชุดนักเรียนเฉยๆนะจ๊ะเอาละค่ะวันนี้นะคะสาวไรมิโกะก็จะมาเล่นอยู่ในโรงเรียนนี้1วันนะคะทุกคนเอ๊ะว่าแต่โอซนะหายไปไหนเนี่ยเฮ้ออ้อปอลืมมาเลยค่ะว่าอันนี้นะคะจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะคะทุกคนค่ะแต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะทุกคนปอชอบทั้งสองเวอร์ชั่นเลยนะคะเอาล่ะไรมิโกะวันนี้เธอจะมาทำอะไรเหรอจ๊ะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะคะว่าเราจะมาทำอะไร นี่ห้องนี้นะคะเปิดได้แล้วนะคะ จะว่าไปแล้วห้องนี้เนี่ยมีของเล่นนะคะที่น่าสนใจเนี่ยเยอะเลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะใส่ชุดนี้เหมือนกันนะแต่ก็กลัวว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันน่าจะบั๊กนะคะทุกคนงั้นเราลองกันดูไหมล่ะคะเผื่อว่ามันจะไม่บั๊กนะจ๊ะงั้นปะปึ๊บเฮ้ย <laughs> เออว่ะมันบั๊กจริงๆด้วยนะแล้วก็ดูดิมันเป็นร่างยันจังนะคะผสมกับน้องไรมิโกะเลยนะคะโอ้โหนี่แล้วก็ทรงผมข้างหลังนะคะมีโผล่ออกมาด้วยค่ะสงสัยเนี่ยคงต้องรีเกมแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือเราก็กลับมาที่ห้องเดิมนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาใช้ของที่อยู่ในห้องนี้นะคะให้เป็นประโยชน์ค่ะเพราะว่าเหมือนปอเองก็ไม่เคยได้เล่นของที่อยู่ในเกมเลยนะคะเอ๊ะเราจะเลือกผู้ติดตามหนึ่งคนนะคะระหว่างน้องแพนด้าแล้วก็น้องกระต่ายเหรอไอตัวขวามือเนี่ยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีหูที่แบบว่าเหมือนกับกระต่ายเลยนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเราขอเลือกเป็นน้องแพนด้าแล้วกันนะจ๊ะแพนด้าตามมาเลยลูก <laughs> เรามีสัตว์เลี้ยงนะคะเป็นน้องแพนด้าด้วยนะแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าน้องนะคะจะช่วยอะไรเราได้หรือเปล่านะแต่คิดว่านะน่าจะช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยแค่วิ่งตามเรามาเฉยๆนะคะงั้นเพื่อการทดลองค่ะกำลังทำขนมกันอยู่เหรอคะนี่ฉันชื่อว่าไรมิโกะนะแล้วฉันก็มีแพนด้าเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะดูสิทุกคนน้องน่ารักไหมคะเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ๊ยขี้เกียจรอแล้วค่ะ หยิบไปเลยแล้วกันนะคะทุกคนเราจะไปพิสูจน์กับคนไหนดีล่ะคะเอาเป็นคนนี้เลยดีไหมล่ะทุกคน แพนด้าหนูจงดูไว้นะลูก ก็คือแพนด้านะคะไม่มีท่าทีตกใจหรืออะไรเลยนะคะทุกคนนี่เธอคงเป็นได้แค่สัตว์เลี้ยงของฉันจริงๆสินะไอเราก็นึกว่าเขาเนี่ยจะสามารถช่วยเหลืออะไรเราได้นะคะเฮ้ยที่ไหนได้เธอก็เป็นแค่สัตว์เลี้ยงเองนี่นานะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีเพื่อนนะดูดิ ทุกคนดูท่าน้องวิ่งตามปอสิคะน่ารักไหมเอ๊ะแต่ว่าเราแบบนี้เนี่ย เราให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยตามมาได้ไหมคะตามมาเร็วลูกเฮ้ย นี่เราให้ ตามมาได้ถึง2ตัวเลยเหรอเนี่ยเอ้ยน่ารักอ่ะทุกคนปอว่านะน้องๆทั้งสองคนนี้นะคะน่าจะเหงาน่าดูเลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเนี่ยมาเล่นกับน้องเขาแน่ๆเลยนะคะคงมีแค่เรานี่แหละค่ะที่มาเอาน้องเนี่ยออกมาจากห้องนั้นนะคะมาแล้วมาแล้วลูกตามแม่มาเลยนะคะ
Oh no,
คือล่าสุดนะคะ
this can't be real.
เรมิโกะคือมีลูก แล้วนะคะทุกคนดูดิ
I need to tell a teacher.
<laughs> ตามมาเต็มเลยมานี่สิลูกๆจ๋าปิดตาไว้นะจ๊ะ เพราะว่าพวกหนูเนี่ยมีแม่ที่ใจร้ายนะจ๊ะเห็นปะมันดูดุเนาะ คือลักษณะของไรมิโกะนะคะจะเป็นสาวที่แบบว่าตาสีแดงเนาะสวยอะคือแบบว่าดูดุอะเนาะเอาเฮ้ยมีคนโทรแจ้งความแล้วเหรอเนี่ยอะไรกันอะไรกันแค่นี้เองทำไมต้องแจ้งความด้วยนะไม่เข้าใจเลยนะคะ ฮ่าฮ่าอ้าวมีลูกนะคะมายืนรอหน้าประตูนี่พวกหนูอย่าเดินเหยียบอย่างนั้นสิคะเดี๋ยวมันจะเลอะเท้าพวกหนูนะลูกไปเร็วไปเร็วตามแม่มาเลยนะจ๊ะสวัสดีพวกเธอจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ ฮ่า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 เฮ้ยดูดิดูดิไรมิโกะตอนนี้นะคะกำลังคลั่งแล้วนะคะและนี่เลยค่ะคือสิ่งที่ปอกำลังต้องการที่จะเห็นนะคะเราอยากเห็นว่าถ้าน้องไรมิโกะคลั่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะและนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นเลยนะคะก็คือเป็นร่างที่ค่อนข้างจะบ้าเลยนะคะ ดูดิมีเสียงหัวเราะด้วยนะคะมาจ้ะลูกตามแม่มาเลยนะจ๊ะโอ้โหหน้าตาแบบเราเนี่ยไม่น่าจะมีลูกเลยนะคะ <laughs> น่ากลัวเหลือเกินดูนี่น่ากลัวมากๆเลยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เหลือก็คือต้องชำระร่างกายก่อนนะคะ เร็ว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 ตอนนี้เนี่ยนะอย่าให้มีใครมาเห็นเราในสภาพที่น่ากลัวแล้วก็โหดเหี้ยมแบบนี้ในตอนนี้เลยอาบน้ำก่อนแล้วกันนะจ๊ะเฮ้ยดูสิอันนี้คือเป็นน้องเรมิโกะนะคะกำลังนุ่งผ้าขนหนูเนาะน่ารักอ่ะ เอาล่ะโอ้ยออกไม่ได้ทุกคนซวยแล้ว ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะปอกำลังประสบปัญหาค่ะ ปอไม่สามารถนะคะเดินออกจากประตูได้นะคะเพราะว่าทั้งสองคนนะคะคือยืนขวางประตูปอค่ะ
A few moments later.
มันคงจะดีนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถอุ้มเจ้าแพนด้าได้นะคะทุกคนเนาะว่าไหมล่ะคะเพื่อนๆแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาเล่นตัวละครของน้องไรมิโกะนะคะทุกคนจะว่าไปแล้วก็คิดถึงน้องไรมิโกะเหมือนกันนะคะช่วงนี้เนี่ยปอก็ไม่ได้คุยกับน้องเลยนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยติดเรียนนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีบางอันนะคะที่อัปเดตเรื่องมอดอยู่นะคะทุกคนก็แปลว่าน้องเนี่ยยังคง พยายามหาเวลาว่างนะคะ มาทำ mod ให้พวกเราเนี่ยเล่นอยู่นะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าอาจจะต้องรอน้องหน่อยนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปอแล้วก็น้องไรมิโกะนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันนะคะผม ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน